武当功，太极八卦连环掌，中华有神功。清风剑在手，那个双刀就看走。行家功夫一出手，他就知道有没有。手是两扇门，脚下是一条根，四方水土养育了我们中华武术魂。
恭喜ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง 恭喜呀恭喜发大财，恭喜呀恭喜发大财 สวัสดีให้มีความรักถ้าเหนื่อยก็พักไม่ต้องวุ่นวายสวัสดีอีกทีดีไหมก็แบบถูกใจก็เรานั้นเฮงสวัสดีให้มีตังเยอะถ้าหากอยากเจอก็เชิญเข้ามาไม่ว่าใครไม่มีปัญหาถ้าเกิดเข้ามารับรองว่าเฮงเฮงเฮงต้นปี ลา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 เฮงเฮงท้ายปี เฮงเฮงทั้งปี ลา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 เฮง เฮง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 ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง过新年发大财穿新衣我戴新帽过新年发大财你见到我我见到你恭喜发财ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง 恭喜呀恭喜发大财，恭喜呀恭喜发大财。
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆอนุบาลสามทับสี่กับชุดการแสดงเฮงเฮงเฮงค่ะ โอ้โห ปีนี้เป็นปีมังกรทองค่ะ น้องๆก็มีการแสดงในชุดส่งท้ายนะคะ ที่เป็นการอวยพรให้ทางผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะครูบาอาจารย์และผู้บริหารทุกท่านมีแต่ความสุขเฮงๆปังๆรวยๆด้วยนะคะ และต้องบอกว่าชุดการแสดงนี้นะไม่ธรรมดานะคะ ได้ยินแว่วๆว่า บางอย่างในชุดเนี่ยต้องสั่งตรงจากจีนเลย ก็คือ <laughs> สั่งจากประเทศจีนมาเลย แล้วก็ชุดตัดเฉพาะน้องๆเอง ในงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ต้องบอกว่าการแสดงนะคะของหนูๆนักแสดงทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงเที่ยงเนี่ยทั้งหมด สิบสี่ ชุดการแสดงของน้องประถมวัยค่ะ ทุกท่านได้เห็นถึงความสามารถของน้องๆอย่างเต็มที่แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงเช้าการแสดงของน้องๆเสร็จสิ้นแล้ว แต่ว่าช่วงบ่ายของเรายังจะมีการแสดงต่อนะคะ ในส่วนของการแสดงของประถมนะคะ ในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาตรงเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในช่วงบ่ายนะคะ ในช่วงเช้านี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกทุกท่านค่ะ ที่ซื้อบัตรสนับสนุนเข้ามาเพื่อที่จะนำรายได้ไปช่วยในการพัฒนาโรงเรียนของเราต่อไป ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยวท่านไหนกลับมาเจอกันในรอบบ่ายอีกครั้งหนึ่งขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ ท่านที่จะกลับมาเจอกันในช่วงบ่ายนะคะ ก็เวลา สิบสามนาฬิกาตรงนะคะ ท่านที่ ตอนนี้นะคะรับน้องๆไปทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ในช่วงบ่ายก็กลับเข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามหมายเลขที่นั่งนะคะ แล้วก็จะได้ชมการแสดงของพี่ๆชั้นประถมนะคะ ในช่วงบ่ายกันต่อไปค่ะ ช่วงนี้นะคะให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะท่านผู้บริหารทุกท่านพักผ่อนสักครู่หนึ่งช่วงบ่ายเราอยู่ต่อใช่ไหมคะ มีกิจกรรมกันต่อนะคะ ช่วงนี้ขออนุญาตลาทุกท่านในช่วงแรกไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
เปิดเพลงคอก็ได้ครับ ท่านผู้ปกครองอย่าลืมตรวจสอบทรัพย์สินด้วยนะครับ ก่อนกลับนะครับเผื่อลืมสิ่งของนะครับ
อ้ายมานั่งเฝ้า จนใจเงาเงาแอบหัก คบไปคักคัก น้องจึงหูจากความจริง ลอยมาจีบฟรีทั้งที่มีแฟนแอบแอบอิง เอาความเนียนความนิ่ง มากลิ้งมากลอกลอกกัน ซื้อของมาให้ ข้อความหวานหวานส่งมา เลิกงานแวะมา ได้ยังก็มาแบ่งปัน อ้ายมีแฟนแล้วยังหาเรื่องแซวมาแอวใจ กัน มาอยู่กับน้องนานนานบ่สงสารแฟนอ้ายหรือไง ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจังได้เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอายก็ยานน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเถอะ หยิกใจอย่าเผลอไปต่อ กับน้องให้พอบอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลอ อ้ายฟ้าวกลับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้าน เป็นห่วง ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอายก็ยานน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเถอะ หยิกใจอย่าเผลอไปต่อ กับน้องให้พอบอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลอ อ้ายฟ้าวกลับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้าน เป็นห่วง
เทรดเดอร์ผู้ชาญฉลาดจะไม่พลาดแม้แต่จังหวะเดียว ขอแนะนำแอปเทรดตัวใหม่ของ เอ็กซ์ เอ็ม เทรดบนตลาดทั่วโลกด้วยการ
ฮัลโหล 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 เอ่อนานะครับ ถ้าเป็นถุงนะครับ เป็นของเบรกที่เป็นถุงไม่ต้องเก็บนะครับ เพราะว่าเป็นโต๊ะเหมานะครับ เดี๋ยวท่านจะมานั่งตอนบ่ายต่อ นะครับ อันของว่างที่เป็นโต๊ะเหมานะ ไอ้ที่เป็นถุงนะครับ ที่เป็นถุง ยี่สิบ ปี แล้วก็ถุงสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นโต๊ะเหมานะครับ ไม่ต้องเก็บนะครับ เพราะเดี๋ยวผู้ปกครองมานั่งต่อตอนบ่ายครับ
วอนปู่นาคดำดลช่วยให้อายอวยหัวใจ
ฮัลโหล ขอบคุณครับ ตอนนี้เชิญทุกท่านรับประทานอาหารเลยนะครับ เราจะขอปิดไมค์สักครู่นะครับ พักแล้วก็เซตสถานที่แล้วก็เตรียมช่วงบ่ายอีกรอบครับ
เสียงกะเว้าเอาวอนใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกาพร่ำเพ้อหาเหมือนว่าจะสั่งห้าม มองดูฟ้าภูเขาหน่วยใหญ่น้องมานั่งให้หวนพ่อขาหนึ่งตันครึ่งหนึ่งไม่ปาพนาวันไอ้บ้านไว้ใจขึ้นโคกลงหินคอยก่อนหน่อยก่อนใหญ่ยังหาต้องอายแนมได้ก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คิดหอดเด้หอยกอดเคยบรรจงโอบแขนนวลอนงเดินดูดง
พงไพร กราบไหว้ องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจแด่ความหักมาล้มเท้าย้อนผู้บ่าวเขมราชใจดำอายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสั่งมามิดซีลีสายลมวีวีน้องนี่ยังเฝ้ารอคอย พออยากปล่อยเอินหงเอินหาว่าจะบ่เน้นปานเป็นเป็นผู้หรือไปอยู่สาวเอินทางไกลทุกหัวใจหลายได้ทั้งน้องลมตีต้องดังมาวอยวอยว่าละว่าวอยวอยใจม้อยละแมงแมงอีแห่งห้องลมตองหน่วยใจ อยู่ไหนน้องร้องเสียงส่งลาดตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาละว่าผู้แก้มฟ้าลายขึ้นมาในทอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยดอมดม สายลมต้นผู้ดังตามสายลมต้นผู้ดังตามกำผู้งามบ้านไอ้เน่านังเสียงเอินสั่งน้ำลมเยินเยินเยินเยอะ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 ก็เยินเยอะเยินเยินเยินเยอะเยินเยอะเยินเยินได้ยินเอินแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าหักสองเอาอย่าให้พี่มั่งให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อ สีเมืองเด้อ สายลมต้นผู้ดังตามสายลมต้นผู้ดังตามกำผู้งามบ้านไอ้เน่านังเสียงเอินสั่งน้ำลมเยินเยินเยินเยอะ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 ก็เยินเยอะเยินเยินเยินเยอะเยินเยอะเยินเยินได้ยินเอินแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าหักสองเอาอย่าให้พี่มั่งให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อ สีเมืองเด้อ
คนซาเบิดบานมืออายมันกับน้องปีกลายสินสอดวาดไว้ทองสองบาทค่าดองครึ่งแสนรอนัดวันแต่งชาวบ้านคือต่อรอวันผู้แขนจนสองปีผ่านแล้วเด้อแฟนยังหา